มาครับพี่น้อง วันนี้ผมจะ มาแบ่งปันสาระความรู้ ในการ กำจัดมดพี่น้อง พี่น้องเคยสังเกตนะครับ นี่ เวลาเราซื้อไอ้ นี่ ซื้อแบบนี้มา ส่วนใหญ่ จะมีผิวละอองแต่ไม่ค่อยได้ผล ฉีดมันก็ยังนั่งเล่นอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ เราเอาแบบนี้มา เนี่ยมาขีดเนี่ยก็เลอะเทอะเปื้อเปื้อน แต่เจ้าตัวเนี้ยมันจะมีวิธี ที่จะใส่มดแมลงคานต่างๆมดคันไฟหรือมด อะไรก็ตามที่สร้างความรำคาญให้เรา นี่ไม่ว่าจะเป็นใน ไอ้ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ ในตุ้มในขุยหรือในพืชผักสวนครัวก็ตาม นะครับ นี่ให้พี่น้องเอาเจ้าตัวนี้มา ไม่แพง 5 บาท นี่ นี่นะครับ ได้มาแบบนี้ เราไม่ต้องไปขีดมันเปื้อน ขีดได้มันก็ไม่ได้ผล ได้ผลก็ได้น้อย มาทำแบบนี้นะครับ ให้พี่น้อง ตักน้ำใส่กระถางใส่ภาชนะนะครับ มือเนี่ยจะใส่เป็น ใส่ถุงมือก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ถนัดแต่พอเวลาเราล้างมือจริงๆอ่ะเวลาเราจะไปหยิบจับอะไรเข้าปากหรือหลังจากที่เรากำจัดมดหรือแมลงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปทำความสะอาด มือไม้เราด้วยน้ำสบู่ฟอกน้ำมะนาวก็ได้เนี่ยให้พี่น้องบี้แบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแท่งชอล์กแท่งดินสอนี่แหละให้พี่น้องบี้แบบนี้ เนี่ย บี้จนมันเป็นผงขุยละเอียดน้ำไม่ต้องใส่เยอะใส่น้ำแค่ขันเดียว ใส่น้ำขันเดียว ต่อชอล์ก2ก้อนก็คือ10 บาท นะครับ10 บาทใส่แค่นั้นพี่น้องน้ำเนี้ยใส่ขันหนึ่งถ้าจะเปรียบเทียบก็1 ลิตร นะ1 ลิตร เนี่ย น้ำมันก็จะเริ่มขุ่น เนี่ยน้ำก็จะเริ่มขุ่นแบบนี้เพราะว่า ตัวยา ตัวไอ้ ที่จะ กำจัดมดเนี่ย มันเราบี้ให้มันละลายแบบนี้แต่ถ้าใครมีเวลาเยอะๆแช่ทิ้งไว้เลยไม่ต้องใช้มือลงก็ได้แต่อันนี้ผมสาธิตให้ดูผมก็จะหลังจากสาธิตเสร็จสรรพนะครับ หลังจากเรา กำจัดมดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปทำความสะอาด มือไม้เราอย่างดีนะครับอันตรายอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่าก็ไม่เท่ากับ ตัวอื่นนะครับ เนี่ย ให้เราบี้แบบนี้เลย เนี่ย อันนี้เรียบร้อยยกลังครับ เรียบร้อยยกลัง ไม่ต้องไปขีดให้มันขาวโพลนไปทั่วทั้งบ้าน เนี่ยให้พี่น้อง ราดลงแบบนี้เลย เนี่ย ราดลงแบบนี้เลย ไม่เกิน 1 ชั่วโมงครับ มีแสนก็ไปแสน มีล้านก็ไปล้าน เนี่ย ลองดูนะครับ